อีกจุดหนึ่งนะฮะบริเวณบึงสีไฟนะครับทางด้านหลังนี่กำลังพัฒนาเป็นอะไรฮะเนี่ย
ใช่ อ่าขุดลอกขุดลอก
อ๋อขุดลอกบึงใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าสภาพบึงจะตื้นเขิน
ครับ ครับ
เลยต้องมีการขุดลอก
ฮะเห็นบอกขุดลึกลงไปเลยห้าเมตรเหรอฮะ
ลึกเฉลี่ยประมาณห้าเมตร
ครับสองร้อยกว่าไร่ใช่ไหมฮะบริเวณนี้
ค่ะ
นะครับที่กำลังขุดกำลังทำงานกันเลยนะท่านสสฮะโอ้โหนี่ฮะ ก็ลุยกันเลย
ยุ่ง
ครับ
อ่า
ฮะท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านมาท่านก็เดินมาดูบริเวณนี้ด้วยใช่ไหมครับท่านสสครับ
มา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 ดูสภาพเลยว่านี่นี่ยังดียังมีฝนตกน้ำยังมีเข้ามาบ้าง
ฮะ ครับ อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยจะแห้งไปถึงข้างในเลยค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าสภาพที่เราไปดูจุดแรก
ฮะ
กับจุดตรงนี้จะต่างกันเยอะ
อุ้ยต่างกันมากฝั่งทางนู้นนี่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลย
เพราะว่าจุดนั้นเนี่ย เราให้ให้เป็นจุดของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นถึงความไม่ไม่แห้งแล้งเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นดินก็ยังพื้นน้ำตรงนั้นก็ก็ไม่ลึกมากนะคะแต่พอมาตรงนี้เนี่ยจะเห็นสภาพว่า
ครับ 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 เนี่ยนะ
ตื้นเขินมาก
ใช่ครับ
จะเก็บน้ำอะไรแทบไม่ได้เท่าไหร่
ครับผมภารกิจของจุดนี้ที่ทำกันอยู่ก็คือขุดลอกคลอง
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เลยนะท่านสสฮะให้ลึกขึ้นแล้วเป็นจุดรับน้ำ
เป็นเอาไว้รองรับน้ำ
ฮะเป็นแก้มลิงใช่ไหมครับ
อยู่อีกประมาณสองลำที่เรือขุดลอกนะครับ
ครับ
ก็มีรถขนดิน
ทั้งรถทั้งเรือเตรียมไว้หมดเลย
อ่าครับก็ประมาณเป็นร้อยคันแล้วครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการก็ค่อนข้างไปได้ได้ดีนะครับ
ครับ
ระยะเวลาก็มากกว่าแผน
อีกจุดหนึ่งนะฮะบริเวณบึงสีไฟนะครับทางด้านหลังนี่กำลังพัฒนาเป็นอะไรฮะเนี่ย
ใช่ อ่าขุดลอกขุดลอก
อ๋อขุดลอกบึงใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าสภาพบึงจะตื้นเขิน
ครับ ครับ
เลยต้องมีการขุดลอก
ฮะเห็นบอกขุดลึกลงไปเลยห้าเมตรเหรอฮะ
ลึกเฉลี่ยประมาณห้าเมตร
ครับสองร้อยกว่าไร่ใช่ไหมฮะบริเวณนี้
ค่ะ
นะครับที่กำลังขุดกำลังทำงานกันเลยนะท่านสสฮะโอ้โหนี่ฮะ ก็ลุยกันเลย
ยุ่ง
ครับ
อ่า
ฮะท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านมาท่านก็เดินมาดูบริเวณนี้ด้วยใช่ไหมครับท่านสสครับ
มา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 ดูสภาพเลยว่านี่นี่ยังดียังมีฝนตกน้ำยังมีเข้ามาบ้าง
ฮะ ครับ อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยจะแห้งไปถึงข้างในเลยค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าสภาพที่เราไปดูจุดแรก
ฮะ
กับจุดตรงนี้จะต่างกันเยอะ
อุ้ยต่างกันมากฝั่งทางนู้นนี่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลย
เพราะว่าจุดนั้นเนี่ย เราให้ให้เป็นจุด
อีกจุดหนึ่งนะฮะบริเวณบึงสีไฟนะครับทางด้านหลังนี่กำลังพัฒนาเป็นอะไรฮะเนี่ย
ใช่ ขุดลอกขุดลอก
อ๋อขุดลอกบึงใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าสภาพบึงจะตื้นเขิน
ครับ ครับ
เลยต้องมีการขุดลอก
ฮะเห็นบอกขุดลึกลงไปเลยห้าเมตรเหรอฮะ
ลึกเฉลี่ยประมาณห้าเมตร
ครับสองร้อยกว่าไร่ใช่ไหมฮะบริเวณนี้
ค่ะ
นะครับที่กำลังขุดกำลังทำงานกันเลยนะท่านสสฮะโอ้โหนี่ฮะ ก็ลุยกันเลย
ยุ่ง
ครับ
อ่า
ฮะท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านมาท่านก็เดินมาดูบริเวณนี้ด้วยใช่ไหมครับท่านสสครับ
มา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 ดูสภาพเลยว่า
ฮะ อีกจุดหนึ่งนะฮะบริเวณบึงสีไฟนะครับทางด้านหลังนี่กำลังพัฒนาเป็นอะไรฮะเนี่ย
ใช่ ขุดลอกขุดลอก
อ๋อขุดลอกบึงใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าสภาพบึงจะตื้นเขิน
ครับ